Enjoyable การอ่านนิยายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยให้เราเพลิดเพลินและผ่อนคลายจากความเครียดต่างๆ และในยุคนี้ที่ทุกอย่างสามารถเข้าถึงได้ง่ายบนมือถือ แอปพลิเคชันอ่านนิยายก็กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความนิยมอย่างมาก หากคุณเป็นนักอ่านที่กำลังมองหาช่องทางใหม่ในการเสพความบันเทิงจากนิยาย นี่คือ สิบ แอปพลิเคชันอ่านนิยายที่ไม่ควรพลาดค่ะ ลำดับที่หนึ่ง Bookfe Bookfe เป็นเว็บไซต์และแอปอ่านนิยายที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ เพราะนิยายของเขาเป็นระบบแบบเหมาๆ จ่ายครั้งเดียวก็อ่านได้ทั้งแอป นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้บัตรวีซ่าและบัตรเดบิตที่ผูกบัตรครั้งแรก เพราะสามารถสมัครสมาชิกและใช้บริการแบบเหมาจ่ายรายเดือน ได้ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อปลดล็อกตอนใดๆ ทำให้การอ่านนิยายสะดวกและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น โดยในแอปของ Bookfe นะคะ ก็มีทั้งนิยายที่จบแล้ว และยังไม่จบหลากหลายแนวให้เราได้อ่าน ทั้งแฟนตาซี โรแมนต์ ระบบ แอคชั่น และที่สำคัญคือ มีการอัปเดตนิยายที่เร็วมาก อัปเดตหลายเรื่องพร้อมกันในแต่ละครั้ง ทำให้ผู้อ่านไม่ต้องรอนาน จุดที่ชอบของแอปในตอนนี้คือ เขามีนิยายเสียงและการ์ตูนให้อ่านด้วย ใครที่ไม่ชอบอ่านก็ฟังนิยายเสียงได้ ส่วนใครที่เป็นคอการ์ตูนก็เตรียมตัวอ่านกันให้ตาเปียกตาแฉะได้เลยค่ะ ระบบของเว็บไซต์และแอปของ Bookfe นะคะ ให้ความสะดวกในการปรับสีและขนาดฟอนต์ตามความต้องการของผู้ใช้ อีกทั้งยังมีความเสถียรและมั่นคงดีมาก เพราะไม่เคยพบปัญหาในระหว่างการใช้งานเลยค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ทางเว็บได้เปิดแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง ไอ โอ เอส และระบบ Android เลยค่ะ ลำดับที่สอง Enjoy Book Enjoy Book เป็นแอปอ่านนิยายที่ได้รับความนิยม โดยมีจุดเด่นที่การออกแบบใช้งานง่าย และสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักอ่านวัยไหน ก็สามารถใช้ Enjoy Book ได้ค่ะ จุดเด่นของ Enjoy Book ก็คือแอปมีอินเทอร์เฟซที่สะอาดตา ใช้งานได้ง่าย และไม่ซับซ้อน ทำให้การอ่านนิยายสะดวก และไม่ทำให้รู้สึกเบื่อหน่าย มาพร้อมกับนิยายหลากหลายแนวให้เราได้อ่าน ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี หรือแนวอื่นๆ ที่ผู้ใช้สามารถเลือกได้ตามความชอบค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาใช้งานแล้ว คุณสามารถปรับฟอนต์ ขนาดตัวอักษร และสีพื้นหลังได้ตามความต้องการ ทำให้การอ่านสะดวกและสบายตามากขึ้น สิ่งที่ชอบมากเลยก็คือ การอ่านนิยายในแอป Enjoy Book จะไม่ถูกรบกวนจากการโฆษณา ทำให้เรามีประสบการณ์อ่านที่ราบรื่นยิ่งขึ้น นิยายในแอปจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง และมีการเพิ่มนิยายใหม่ๆอยู่เสมอ ทำให้ผู้อ่านมีตัวเลือกใหม่ๆตลอดเวลา ในการอ่านทางแอปจะใช้ระบบเหรียญหรือการปลดล็อกตอนเป็นหลักนะคะ ไม่มีแบบเหมาๆ แต่ยังมีบางตอนให้สามารถอ่านฟรีได้ โดยรวมแล้ว Enjoy Book ถือเป็นแอปอ่านนิยายที่ดี และมีฟีเจอร์ที่หลากหลายรองรับการใช้งานของผู้ใช้ทุกรูปแบบ ถ้าคุณชอบอ่านนิยายหลากหลายแนว และไม่อยากเจอโฆษณารบกวน Enjoy Book ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ อันดับที่ ส ม Read a Write ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในโลกของนิยายแล้วล่ะก็ ต้องไม่พลาดกับแอปพลิเคชัน Read a Write ที่จะพาคุณไปสนุกกับการอ่านนิยายในทุกแนวที่คุณชอบ เปิดตัวมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ โดยบริษัท เมฟ คอร์ปอเรชั่น จำกัด และตอนนี้กลายเป็นแอปที่ได้รับความนิยมด้วยค่ะ ความพิเศษของ Read a Write อยู่ที่การออกแบบที่เรียบง่ายแต่สวยงาม ทำให้การอ่านนิยายเป็นเรื่องที่สบายตาสุดๆ โดยเฉพาะกับการเลือกฟอนต์และขนาดตัวอักษรที่สามารถปรับได้ตามใจชอบ ยิ่งไปกว่านั้น แอปนี้ยังมีระบบค้นหานิยายที่รวดเร็วสุดๆด้วย เพราะเขามี Auto Search ที่แค่พิมพ์คำสั้นๆ ก็สามารถหานิยายที่คุณต้องการได้ในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นนิยายแนวโรแมนติกสุดหวาน boy love ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ยูริที่ละมุนละไม หรือแฟนตาซีที่พาคุณไปสู่โลกใหม่ๆ ก็มีให้เลือกอ่านกันแบบไม่มีเบื่อ แถมยังมีนิยายแชทและนิยายบรรยายให้เลือกสนุกตามใจชอบอีกด้วย ส่วนการอ่านนั้นก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะมีทั้งแบบฟรีและแบบจ่ายเงิน โดยใช้เมฟคอยที่สามารถสนับสนุนผู้เขียนได้อย่างง่ายดาย แถมยังสามารถอ่านอีบุ๊กผ่านเมฟได้ด้วย อยากเป็นนักเขียนเองก็ไม่ยากนะคะ เพราะในแอปนี้คุณสามารถเขียนนิยายของตัวเองได้ทันที และเผยแพร่ให้คนอื่นอ่านได้แบบไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลำดับที่สี่ เด็กดี แอปอ่านนิยายเด็กดี คือแอปอ่านนิยายที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทเด็กดีอินเตอร์แอคทีฟจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นเคยกันอย่างดี เพราะเว็บเด็กดีเป็นเว็บที่อยู่คู่กับเด็กไทยมานานมาก นับได้ว่านิยายเด็กดี คือแอปนิยายรุ่นบุกเบิกที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ในแอปนี้จะมีนิยายรูปแบบบรรยายให้เลือกอ่านเท่านั้น ไม่มีนิยายแชท แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายยาวๆ หรืออ่านนิยายแปล นิยายเด็กดีจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ได้ดีมาก เพราะมีนิยายแปลหลากหลายเรื่องให้คุณได้อ่านตามใจชอบค่ะ ในตอนเริ่มบุกเบิกนะคะ นิยายเด็กดีจะเปิดให้อ่านฟรี แต่หลังจากนั้นเริ่มมีการใช้เหรียญสำหรับการอ่าน เพื่อเป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับผู้เขียนและนักแปล โดยตัวแอปมีนิยายให้เลือกอ่านหลากหลายแนวเลย สามารถเลือกอ่านได้ตามต้องการ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือ ในแอปมีระบบปรับโหมดอ่านกลางคืน และปรับขนาดฟอนต์ได้ตามต้องการ ช่วยให้การอ่านนิยายสะดวกและสบายตาขึ้นในทุกช่วงเวลาค่ะ ลำดับที่ห้า ธันวลัย แอปธันวลัยเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท อุกบียู จำกัดนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับแอป Read a Write แต่แอปนี้มีฟีเจอร์พิเศษที่ทำให้ไม่เหมือนใคร อย่างเช่น ธัญแชท ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ตอบโจทย์คนที่ชอบอ่านและเขียนนิยายในรูปแบบแชทโดยเฉพาะ หากกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างแอปในเครือธันวลัยและจอยลดา ก็คล้ายกับ Read a Write และ เมฟ ค่ะ เพราะทั้งสองแอปนี้อยู่ในเครือเดียวกัน นิยายหลายเรื่องที่มีจอยลดา ก็สามารถอ่านในธันวลัยได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงระบบการใช้เหรียญและกุญแจปลดล็อกที่เหมือนกันด้วย หนึ่งในจุดเด่นของธันวลัยคือมีนิยายให้เลือกอ่านหลากหลายแนว โดยเฉพาะนิยายผู้ใหญ่ สิบแปด บวก ที่ค่อนข้างได้รับความนิยม นอกจากนี้ยังมีนิยายวาย นิยายแปล นิยายรักโรแมนติก ให้เลือกตามความชอบ อีกหนึ่งจุดที่เราชอบมากก็คือ การมีนิยายจากหอหมื่นอักษร ซึ่งเป็นนิยายแปลที่น่าอ่านมากๆ แต่บางเรื่องแปลช้าหรือไม่จบซะทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แอปธันวลัยยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยปรับแต่งการอ่านให้สะดวกสบายมากขึ้น ทั้งการเลือกโหมดแสงและการเลือกฟอนต์หรือปรับระยะห่างตัวอักษร นอกจากนี้ผู้ที่สนใจเขียนนิยายก็สามารถใช้แอปนี้ในการเขียนและเผยแพร่ผลงานได้ โดยนักเขียนจะได้รับรายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลงานของตัวเองค่ะ ลำดับที่ หก Fiction Lock แอป Fiction Lock เป็นแอปที่พัฒนาและดูแลโดยบริษัท Story Lock จำกัด ซึ่งได้รับความนิยมในเรื่องของนิยายแปล โดยเฉพาะนิยายจากจีนและเกาหลีค่ะ บอกเลยว่านิยายที่เลือกมาลงนั้นตรงกับรสนิยมของผู้อ่านมากๆ โดยรูปแบบของนิยายใน Fiction Lock จะเป็นนิยายบรรยายเป็นหลัก และยังมีการ์ตูนให้เลือกอ่านเพิ่มเติมด้วย ภายในแอปจะมีนิยายหลากหลายแนวให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี บอยเลิฟ หรือแม้แต่แนวผู้บำเพ็ญเพียรก็มีให้อ่านกันตามความชอบ รูปแบบการออกแบบแอปก็สวยงามและอ่านง่าย ทำให้การอ่านนิยายเป็นเรื่องที่สบายตาและเพลิดเพลินค่ะ ภายในแอป Fiction Lock ผู้ใช้สามารถปรับรูปแบบการอ่านได้อย่างสะดวก สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ เลือกสีพื้นหลังได้ และปรับขนาดตัวอักษรได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถจัดเก็บนิยายที่ชื่นชอบไว้ในชั้นหนังสือ เพื่อให้สะดวกในการอ่านภายหลังด้วย และที่สำคัญคือ แอปนี้ไม่มีโฆษณาคั่นระหว่างการอ่านเหมือนธันวลัยค่ะ สำหรับใครที่อยากเขียนนิยาย Fiction Lock ก็เปิดโอกาสให้คุณสร้างผลงานของตัวเองได้อย่างง่ายดาย โดยรายได้จะถูกแบ่งครึ่งระหว่างนักเขียนและแอป ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้รับผลประโยชน์อย่างยุติธรรมค่ะ ลำดับที่ เจ็ด จินโนเวล จินโนเวล เป็นแอปอ่านนิยายรายเดือนที่คุ้มค่ามากๆ ซึ่งจุดเด่นของแอปนี้คือมีนิยายหลากหลายแนวให้อ่าน ตั้งแต่จีนโบราณ วาย แอคชั่น ไปจนถึงหมวดอีโรติก ทุกเรื่องที่มีในแอปถือว่ามีเนื้อหาที่เข้มข้นและน่าสนใจ แต่บางเรื่องก็อาจจะมีพล็อตที่ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ ดังนั้นผู้ใช้งานอาจจะต้องเลือกอ่านกันดีๆ โดยรวมแล้วแอปนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายหลากหลายแนวค่ะสำหรับโหมดการทำงานของแอปนั้นสะดวกมากค่ะ เพราะคุณสามารถปรับสีพื้นหลังและขนาดของตัวอักษรได้ตามต้องการ ทำให้การอ่านสะดวกสบายและปรับให้เหมาะกับสายตาของผู้ใช้งานได้ แต่อีกจุดที่น่าสนใจค่ะ ก็คือมีระบบการอ่านที่ไม่ต้องกดเลื่อนตอนเองทุกครั้ง เพียงแค่เลื่อนลงไปเรื่อยๆ แอปก็จะเปลี่ยนตอนใหม่ให้อัตโนมัติ ทำให้การอ่านนิยายเป็นเรื่องที่ราบรื่นและไม่ขัดจังหวะค่ะ ในเรื่องของการเติมเงิน นอกจากจะมีระบบเหมาเหมาแล้ว จินโนเวลจะมีระบบเติมเงินที่เรียกว่าถุงแดง ซึ่งจะใช้ในการซื้อเหรียญเพื่อปลดล็อกตอนของเนื้อหานิยายที่เราอยากอ่าน แต่หากคุณต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว แนะนำให้เลือกโปรแบบเหมาจ่ายรายเดือนดีกว่า เพราะจะคุ้มกว่าค่ะ ลำดับที่ แปด กวีบุ๊ก แอปกวีบุ๊กเป็นแอปอ่านนิยายที่พัฒนาโดยบริษัทรุ่งเรืองตลอดไปจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งเน้นไปที่นิยายแปลจีนที่ได้รับความนิยมในหมู่นักอ่าน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบนิยายจีน ซึ่งเป็นแนวที่หลายคนให้ความสนใจ นอกจากนิยายบรรยายแล้ว แอปนี้ยังมีการ์ตูนให้เลือกอ่านด้วย รูปแบบของแอปจะมีลักษณะคล้ายกับนิยายเด็กดี แต่ทันสมัยและสบายตามากกว่าค่ะ ภายในแอปสามารถเลือกหมวดหมู่นิยายได้ตามความชอบ โดยจะมีการแนะนำนิยายเรื่องใหม่ที่มาแรงที่สุดในขณะนั้น นิยายในแอปนี้จะเป็นแบบอัปเดตเป็นรายตอนนะคะ โดยตอนแรกๆจะให้อ่านฟรี ส่วนตอนถัดไปจะมีการคิดเงินผ่านระบบให้กำลังใจ เพื่อสนับสนุนให้ผู้เขียนพัฒนาผลงานต่อไปค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของแอปกวีบุ๊กคือมีสีพื้นหลังให้เลือกตามความชอบค่ะ และสามารถปรับขนาดตัวอักษรได้ตามความต้องการ ทำให้การอ่านสะดวกสบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหมวดหมู่นิยายที่ชัดเจนให้เลือกอ่านตามความชอบ หากใครชอบนิยายในรูปแบบอีบุ๊กก็สามารถซื้อและอ่านนิยายในแอปนี้ได้ค่ะ ลำดับที่ เก้า เมป เมป เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยบริษัท เมป คอร์ปอเรชั่น จำกัด ซึ่งถือเป็นแหล่งรวมของนิยายประเภท อีบุ๊ก และ อีพับ ที่มีการวางจำหน่ายให้เลือกซื้อมากมาย โดยแอปนี้ได้รับความนิยมอย่างมากจากคนที่ชอบอ่านหนังสือในรูปแบบดิจิทัลนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่จะมีนิยายไทยที่หลากหลายแนวเท่านั้น แต่ยังมีนิยายแปลและหนังสืออื่นๆ อีกมากมายให้เราได้เลือกซื้อค่ะ เมป มีการออกแบบที่เรียบง่ายและใช้งานได้สะดวก โดยสามารถเลือกโหมดการอ่านได้ทั้งแนวตั้งหรือแบบปัดขวานะคะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้การอ่านเป็นเรื่องง่ายดายมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถปรับไซส์ของตัวอักษรได้ เลือกฟอนต์ได้ รวมทั้งสามารถเลือกโหมดแสงได้ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแสงและความสะดวกสบายของสายตาค่ะ แอปนี้ยังมีการลดราคานิยายอยู่บ่อยครั้งนะคะ และไม่แสดงโฆษณาใดๆ แต่อย่างใดก็ตาม เมป ก็มีข้อจำกัดบางประการที่คุณต้องรู้นะคะ โดยแอปนี้จะวางขายนิยายในรูปแบบเล่มเท่านั้น ไม่สามารถเขียนนิยายภายในแอปได้ และยังไม่มีระบบการอ่านนิยายแบบรายตอนด้วย ลำดับที่ สิบ จอยลดา จอยลดา คือแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยบริษัท อุ๊กบียู จำกัด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแอปบุกเบิกการอ่านนิยายแชทในประเทศไทยเลยค่ะ และได้กลายเป็นแหล่งรวมนิยายที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มนักอ่าน โดยเฉพาะวัยรุ่นและเด็กมัธยม ที่หลงใหลในนิยายที่มีการพูดคุยกันระหว่างตัวละคร มากกว่าการอ่านนิยายแบบบรรยายทั่วไป จุดเริ่มต้นที่ทำให้จอยลดาโด่งดังในวงการนิยายแชท คือการเปิดตัวดอกไม้ราตรี ซึ่งเป็นหนึ่งในนิยายที่ทำให้แอปนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในช่วงแรกๆ นอกจากนี้ยังมีนิยายหลากหลายแนวให้อ่าน เช่นนิยายวายและแฟนฟิก ซึ่งส่วนใหญ่จะได้รับความนิยมในหมู่นักอ่านที่หลงใหลในโลกของชายรักชายค่ะ ไม่เพียงแค่นิยายแชทที่ได้รับความสนใจนะคะ แต่แอปยังมีนิยายบรรยายให้เลือกอ่านด้วย แอปจอยลดายังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมาย เช่นระบบการเติมเงินที่สามารถใช้เหรียญหรือกุญแจฟรีสำหรับปลดล็อกตอนต่างๆของนิยายได้ด้วย และทั้งหมดก็คือ สิบ แอปพลิเคชันอ่านนิยายที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ สิบ แอปพลิเคชันที่แนะนำข้างต้นนั้น เป็นแอปที่มีคุณสมบัติหลากหลาย ตอบโจทย์นักอ่านทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นนิยายแชท นิยายแปล หรือแม้กระทั่งนิยายที่มีเนื้อหาหนักหน่วง อย่าลืมดาวน์โหลดและลองใช้แอปเหล่านี้ เพื่อเติมเต็มความบันเทิงให้กับตัวเองในปีนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Enjoyable ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ